สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับวิถี คนอีสานกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่เซียนไปหว่านแหได้ปลามาจ้า ไทพี่น้องกันก็เลยมาตุ้มมาโฮมกันลาบปลากินกันจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการตุ้มโฮมกันของคนอีสานบ้านเฮานะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งการลาบปลากันจ้าว่าสิมีวิธีเฮ็ดจังใดเฮ็ดแบบง่ายๆจ้าพี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ตอนนี้คือฟักเนื้อปลาเสร็จแล้วจ้า
โอ้ย
โอ้ยมึงสิฟ้าวไปทางใดเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าเงิดมึงแท้ หลังจากฟักเนื้อปลาเสร็จแล้วก็กำลังสิไปหาหังมดแดงจ้าพี่น้อง
ซ้ำนี่ติป่า
เนี่ยเครื่องหนึง
โอ้ยเบิ่ง
เนี่ยเนาะฟ้าว
ปลาน้อยเดียว
โอ้ยลาบใส่เครื่องไปเดี๋ยวก็เห็น
โอ้ยเบิ่งปลามึงสับโดนๆเหลือน้อยเดียวเนี่ย
มันมีซ้ำนี้มันบ่ได้เฮ็ดเบิด
โมเมียนดอกกูเห็นหลายอยู่หั่นน่ะ
หังต่ำๆก็นั่นบ่มีติมดอ่ะ
โอ้โหเบิ่ง มันจะเป็นหัว ลงมาไอ้หนุ่มลงมา
เอาเอา
ปึ๊บ
เอาใส่ใส่ใส่ลายได้กินบ่ได้เด้อ พอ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  เอาคนเลย สาวแม่ โอ้ยสมองเอ้ย
มดกัดมันเนาะ
หมดเดียงขึ้นหน่อยพอต่อ
อันคือหางใหญ่ไปแต่มีหลายอยู่มันพอบ่ล่ะ
เอาหมดเดียงขั้นใส่จอรถ
มึงบ่ได้กินไง
เอาไอ้บักนาวต้องไปเอาบักนาวใส่เอาพอหมดเดียงน้อยๆจ้ะ
เออเออ
ไป
มันมีสนิทติ
นี่นี่เดี๋ยว
อันเดหางน้อยๆอันเด
เอาเอา
ขั้นว่านะพวกใกล้เลยขั้นน้อย
โอ้ยบ่มีแม่
อ่า เออต้อมต้อม นั่นนั่นนั่นขั้นยัง
มีสมบ่
แม่นบ่เออนั่นละ
มีดห้าง
ต๊อบต๊อบต๊อบนี่นี่นี่หางนี่ก็พอแล้วเนี่ย เอาเขาไปหักเอาเนี่ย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 เอา หางนี่ก็พอเลยเคลียร์ใส่เลย
แม่นครับ
ทำนั่นก็ลายแล้ว
มันมีบ่ล่ะ
นี่ไปหาเบิ้งมันเนาะ
ตัวน้อยอะ
เอาขั้นแม่มึงมาให้กูให้ยัง
คันยังมือมันสะอาดอ่ะ
โอ้มียังขั้นเลยยา
ขาวแล้ว
ได้ไป
มันพอบ่
พอพอไปเอาอีก
เจ้าเจ้าหมินลงมาเด้อ นี่อยู่
ตอนนี้กำลังหาหางมดแดง คั่นใส่ปลาจ้ะ ปลาอีหยังก็ปลาตะเพียนติ
ปลาขาวตะเพียบจ้ะ โอ้ยป่าได้หลายเฮ็ดเนี่ยงามเอ้ย
จะมีหลายเงี้ยเลยเจ้
หลายงานเลย
จักอึดจักอยากเอาหางงาใหญ่โลดหางใหญ่โลดมันจะค่อยพอ
มันไม่
ไม่หัก
ได้อยู่เอาเอาไปเอาไป
ลงมาลงมา
เอาให้พอเทียเดียวนี่พอแล้วแค่ละ เอาใส่เอาใส่เอาใส่หลายๆเลย พอคันเลยพอ ออก
เต็ม
พอได้แล้ว
มันสมปิดจ้ะล่ะ
บ่เหลือครับคนผสม
ไปแต่
บ้านในหอมใจ
อันนี้ใส่หยังไปแล้วเนี่ย ข้าวคั่วบักพริก
ข้าวคั่วบักพริก ชูรสน้ำปลาใส่แล้วยังหอมแล้วก็ซีม เฮ็ดของกินพื้นๆบ่เอา
เอาไว้ใส่พริกผงนะ
ยังเยอะ
มันหนังอยู่เด้
สิ
ยังเยอะ
บ่ใส่สาระแหน่เตะ
ตอนไหนบ่มีอ่ะ
มี
ไปเด็ดแม่เด็ดบ่ได้เด้ เฮาเด็ดมันยุบว่ะจะเป็นหยังเด็ดเฮาบ่ได้เพิ่นก็ยุบเบิด
นี่สะระแหน่ก็ปลูกไว้เอง
อะไรจะเป็นมันแสบหลาย
ซับบ่
สาวกับห้องหมด
ได้แล้ว
อายุยไป
เปรี้ยว
ผักติ้วผักเม็ก
ติ้วผักติ้ว
เตี้ยวติปาดมันจะแซ่บยอด
บ่แม่นอันนั้นปักเต้าตัวนั้น
ผักติ้ว
ต้องงามครับว่ะ
ติ้วส่วนนี้ด้วยนะ บอก ปักติ้วปักเต้าแล้วมา
แซ่บอยู่ก้อยปลา
มีหยังกินแน่เฮาสรุปแล้วเฮามีหยังกินแน่แม่แหละ
เอาอัน
เช้านี่
อันนี้เพิ่นเอิ้นก้อยปลาพะนะลาเนี่ยก้อยปลาแล้วอันนี้ก็ก้อยกุ้งโอ้ยมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บ
ก้อยปลา มีก้อยกุ้ง มีปิ้งปลาดุก
จ้าปิ้งปลาดุกง่ายพร้อมอุ้ยผักผักนี่เพิ่นเอิ้นผักหยังก็ล่ะเนี่ยผักติ้วติ
ผักติ้ว
โอันนี้ผักติ้ว
ปักเต้า
อันนี้อันบ้านเฮานี่เพิ่นเอิ้นผักกาดหินเนี่ยเนี่ย ผักกาดหินเนี่ยกินได้ใจได้เนี่ยออกดังต้วนๆพุ่นได้เนี่ย
กาดกินผักกาดแฮน
พอลัดลงมาพอลัด
นี่ผัก
เข่าวงนี่คือว่ามีซ่อนจะคันน่ะ
มันจะประหยัดขั้นซ้อนแล้วมันสด
เจ้าเอาอีหยังไปตองสด
เอาซ่อนก็ใส่สดซ้ำสวยมากเลยเนี่ย
บีบีปลา
น่าสมมาสิ
บีปลาบีปลาเนี่ยล่ะบีปลา
มีอันนี่บ่แล้วตำทั่ว นี่ค่ะ อีหล่ากินไป กินน้ำเพิ่นไป กินน้ำเพิ่นเป็นบ่ นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาจ้าพี่น้องว่าตะตุ่มโฮมกันย่ำใดหาแต่แนวกินมากินน้ำกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า